คำเตือนการทำในคลิปการแสดงทั้งหมดเด็กๆควรอยู่กับผู้ปกครองนะครับผม นี่เป็นคลิปที่ผมทำลายโค้กครับผมคลิปทำลายโค้ก วันนี้ผมจะมาทำลายโค้ก ก็จากคลิปแล้วจะทำลายโค้กไป และนี่คือภาพก่อนหน้านี้ โค้กไม่ตาย โค้กเป็นอะไรของโค้กเนี่ยโค้ก มันอึดทนนานเหลือเกินไปกระป๋องนี้ซึ่งมันก็เป็นรอยอะไรพวกนี้นิดหน่อยนึง ปกกระป๋องดิ เย็นมากๆเลย มันเย็นมากๆทุกคน เย็นมากๆเลย นี่คือโค้กครับผม นี่คือโค้กเขาเขียนว่ารวย อย่าเลยกระทืบไหลเลยครับกระทืบไหล กระทืบไหล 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 ผมว่านะ คลิปนี้จะเป็นคลิปท้ายของซีรีส์โค้กละ เพราะว่าโค้กไม่เคยจ่ายโค้กไม่เคยจ่าย ค้อนช่วยไม่ได้เลยครับทุกคน ผมว่านะโค้กอันนี้มันแข็งแกร่งเกินไปผมไม่กว่า วันนี้ผมจะมาทำลายโค้กด้วยกันใช่ไหมป้า ผมว่า ผมใช้อันนี้ครับผมมันคือกีตาร์ โอ้โหโค้ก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  ตอนนี้โค้กก็ได้ตายไปแล้วนะขวดหนึ่ง ผมว่าไม้กวาดดีสุดแล้วอ่ะ ผมว่ามันไม่เป็นไรเลย เฮ้ยโค้กร่วงเราลองโยนโค้กนะทุกคนฮึบ โยนโค้กโยนโค้กโยนโค้ก โค้กจะแตกแล้วโอ้มันก็ ทุกคนครับโค้กก็จะแตกแล้วทุกคน ฮึบ ช่วยทุกคนอยู่นะทุกคน ช่วยอยู่นะครับทุกคน แล้วโค้กบ้าเอ้ยโค้กบ้า หรือผมบ้ากัน เฮ้ยโค้กโค้กโค้ก ขอย้ำนะครับอย่าไปทำตามเด็ดขาด อันตรายมากทุกคน อันตรายมากเลยนะ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะทุกคน ผมว่าผมต้องไปไอ้เฮ้ยโค้ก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 มันบ้าไปแล้ว Stop talking โค้ก แล้วเจอกัน บ๊ายบาย ตอนนี้ผมจะมาอธิบายกันนะคนว่าทำไมถึงโค้กมัน เราตีด้วยค้อนโค้กมันเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า มันไม่แตกสักทีทุกคนมันไม่แตกอะไรหรอ มันไม่แตกอะไรสถานคำไม่ได้ ก็คือทำไมถึงโค้กมันไม่แตก เมื่อเราทุบใช่ไหม มันก็มีจุดประสงค์อย่างหนึ่งก็คือโค้กมันอัดแก๊ส โค้กกระป๋องนี้มีแก๊ส อยู่จำนวนมาก เขาได้อัดแก๊สเข้าไปทำให้ เมื่อเราทุบโค้กและเราเปิดฝาออกมาใช่ไหมทีนี้โค้กมันก็จะ เกิดสิ่งที่เรียกว่า ฟองมันก็จะขึ้นออกมาคือแก๊สมันได้ออกมาจากโค้กอ่ะ มันคือความซ่าของโค้กอ่ะก็เป็นแก๊สไงก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ครับผม กดแชร์ด้วย ตอนนี้เหนื่อยแล้ว ผมขอตัวไป ทำลายโค้กกระบอกนี้ก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันว้า